สวัสดีจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาได้จ้ะเด้อขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยจ้ะเด้อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้อง แล้วก็ อย่าลืมกดติดตามช่องปอรักแมว Channel นะเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ปอรักแมว แฟมิลี่เนาะพี่น้องขอบพระคุณหลายๆจ้ะ อืมอืม แต่ละมื้อแต่ละเว้นของเขาจ้ะ ตรงนี้ก็นอน นี่ก็เล่นกัน อันนี้สลิดเริ่มนอนแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเพิ่นก็เล่นขอบพระคุณพ่อพ่อขอบพระคุณคุณพ่อผู้ที่เศษด้วยจ้ะเด้อที่ เฮ็ดให้กลับมาร่าเริงคือเก่ายังมีชีวิตกลับมาเนาะพี่น้อง คันบ่ได้คุณพ่อก็โอ้ย ป่านนี้ก็บ่เห็นสลิดอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เนี่ย ถ้าย้อนแสงก็เป็นจั่งซี้ อืมเด่นกันม่วนเด้อพี่น้องยังอยู่นี่แหละ หนึ่ง สอง สามสี่เจ้าเท้า เด็กน้อยยังอยู่สี่ตัวเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งสีหมอก สองสลิดสามเจ้าดำเกิงสี่เจ้าเทาอยู่ข้างนอกเนาะข้างในก็ยังอยู่เจ้าวาสนาเนาะพี่น้อง วาสนานอนแล้ว เมื่อเช้าตกกระไดเนาะโอ้ย ไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยตกกระไดลงมาบึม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  พี่น้องเอ้ยความดื้อของเขา วิ่งเล่นกับพี่ๆเขายายๆเขา วิ่งไล่กันเนาะกลิ้งโคโลกโคโลกตกลงมา ขันเป็นคนบ่รอดพี่น้อง บ่คอหักกับขาหักตกกระไดกลิ้งมาแต่ข้างบนเนาะ เพิ่นเบรกไปอยู่สันแหล้วเพิ่นเลียนเลยอะ ตุ่มตุ่มตุ่มโอ้ยใจหายใจขวมเบิดพี่น้อง อืม เออ ใจหายใจขวมว่ามันลูกเต้า บ่รอดแล้วโอ้ย แล่นมาสั่นหัวทิ่มหัวตำคนเป็นแม่ก็ได้แล่นไปเอาลูก ม่วนหลายพี่น้องม่วนม่วน เออ อะ บ่น่ะ เอาเอาเอา เอาม่วนม่วน เดี๋ยวก็ถือก็ตีลงมา <laughs> สีหมอก โอ้ยเอานั่งเบิ่งม่วนกูฝากกูหมอกเนี่ยพี่น้อง เริ่มหาหมองนอนละ หาหมองหลับหมองนอนนั่นขึ้นไปแล้วเบิ่งเขาอีกแล้วนั่น เพิ่น เพิ่นอะ หมอกลงมาเลย หมอก ลงมาเร็ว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  นี่จ้ะ ลงมาเดี๋ยวนี้ ลงมาแล้วลงมา นี่แหละไม่แสเฮา <laughs> ไม่ปราบมันได้เนี่ย ไปใส่แล้วล่ะ เออ หายจ่อยแล้วสองตัวนะ โทรศัพท์กับพี่แป๊บพี่แป๊บพี่น้องเอ้ยมันสิรอดปะ ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องเนาะ ไปแล้วไปคุณไปเข้าห้องน้ำ ม่วน ตอนอยู่โรงพยาบาลน่ะเขาย้านพี่น้องเขาไปเบิ่งกันคุณหมอเพิ่นปิดปิดไฟไว้มืด มืดคือ เพิ่นย้านเพิ่นบ่มีหมู่เนาะ เอาเอาเอา เอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ยแล่นเล่นกันบักม่วนเลยนะ เอานอนแล้ว คือนอนไว้แท้ลูก ฮะ คือนอนไว้แท้ แล่นไปนอนปั๊บปะนึงอ้าวนานเห็นบ่ว่าบ่ฟังเลย เห็นบ่ว่าบ่ทันขาดคำเห็นบ่ เออ อ่า ซุมนี้มันเอาไผอยู่ใส่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เข้าไปโลดเข้าไปนอนสู่นั่นเข้าไปนอนเลย บ่เอาไผเข้าไปนอนเลย อยู่ผู้เดียวพุ่น ลูกเต้าไปเล่นน้ำบ่เล่นน้ำเนี่ยปาดล้มมาอีกละ เสื้อผ้าสีแห้งให้บ่เนาะพี่น้องเอ้ย คันล้มมึงสีแห้งๆก็เป็นตาแห้งอยู่ล่ะ เออให้เสื้อผ้าแห้งกันเด้อจะค่อยตกพี่น้องเอ้ย เบิ่งเล่นม่วนเด้อพี่น้องเมียแล้ว ดำเกิงกับสลิด <laughs> โอ้คิดฮอดสมจิตกับสายฝนแน่พี่น้องเอ้ย เขาครบเซตกันสี่โตเนี่ย สมจิตสายฝน โอ้ยเหม็นเหี่ยวแท้เนาะ คือเสร็จแล้วเนาะพากันมาเหี่ยวใส่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย อืม อืมเอออืม เออ เขาบ่เล่นน้ำซะแล้วเขานอนซะแล้วนั่น เออเออเออ เออ สลิดบ่เล่นน้ำซะแล้วเพิ่นน่ะ เออ เออสลิดเพิ่นนอนซะแล้ว เอ้ย เอาไปไป ไล่กัน ฮะ อืม ม่วนอยู่สองตัวนี่แหละเอา เอาเอา เอา นี่ เอา อืม ออกมาม่วนกุบฟ้ากุบหมองละสลิดเอา เออ เออ <laughs> เล่นกันอยู่สองตัวพี่น้องเอ้ย สีหมอกขึ้นข้างบน นะ พวกนั้นความดื้อเห็นบ่ดื้อ เออแล้วกระโดดได้มาใส่คอกันได้นี่นี่ นี่ คุณนั่งนั่งอยู่ข้างล่าง น่ะ น่ะ เห็นบ่เห็นบ่เอาบ่ อืม กระโดดย่อยลงมาอีกเด้น่ะน่ะ น่ะพี่น้อง เล่นกันม่วนกันอยู่สองคนเออน่ะเห็นบ่ เห็นบ่ เดี๋ยว เก็บสายไฟกันนะเดี๋ยว ไปกัดสายไฟเดี๋ยวก็สิช็อตอีกโอ้ยเนาะจะแม่นสูขี้ดื้ออะไร อืม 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 นี่ นี่ อืม